ได้อยู่เนาะ
โอ้
เนาะ มันก็
เนาะ
สูง เจ้า
วันพูก วันศีลเฮาจะไปนี่ ตานข้าวอุ๊ยอะ
เออ แต่ฮะ
ขนมบ่ได้สั่งเลยนะ มี
เอาอะหยังน่ะ
ข้าวแต๋น ข้าวควบ อะหยังแหม ข้าวเกรียบ
เออ จะได้เอาข้าวเกรียบเนาะ
แม่น
เดี๋ยวฮ้องป้อหนาน
ป้อหนานไปไหนอะ
ป้อหนาน หนานมาหื้อก่อน
นั่นก่ะ มาทำงานกับเฮาเหรอ ก็ต้องใจ๋หน่อยก่ะ
ไปส่องหั้นเตื้อ มานี่ก่อนป้อหนาน
หยัง
เนี่ย
ฮะ
มะแลงนี่ป้อหนานจะไปกาดนัดยะ
โอ้ แม่นนะก่ะ ว่าจะไปซื้อของกิ๋นกาดนัดหลายอย่าง
ฝากซื้อ วันพูกจะไปวัด จะไปตานขันข้าวหื้ออุ๊ย เอาหยังก่อ ข้าวแต๋น ข้าวแต๋นนะป้อหนาน มันจะเลยปากประตู๋กาดนัดหั้นมาหน่อยนะ มุมเจ้าฮะ มันจะมีเจ้าเดียวเต้าอั้นเนาะ เอาข้าวแต๋นสักปุ๊กเนาะ
แม่น
ข้าวแต๋นแล้วก็เอาข้าวเกรียบตวย
ข้าวเกรียบ
ข้าวเกรียบเนี่ยถุงใหญ่เน่อป้อหนาน เอาถุงใหญ่มาถุงเดียว แล้วจะมาแบ่งเอา แล้วแหมอัน ข้าวแคบ ข้าวแคบเนี่ยมันจะเลยร้านข้าวเกรียบกับข้าวแต๋นมา มันคนละเจ้านะป้อหนาน มันจะเลยห่างกั๋นมาสักสองสามร้านนะ ป้อหนานผ่อดีๆ เน่อ จ๋ำได้ก่อ
ข้าวแต๋น
ข้าวแต๋น
ข้าวเกรียบ
ข้าวเกรียบถุงใหญ่นะ ข้าวเกรียบเอาถุงใหญ่ ถุงใหญ่ถุงน้อยมา เอาถุงใหญ่ๆ มา เอาถุงเดียว
ผงซักผ้า
ไปเอาอะหยังผงซักผ้า
ว่าไปเลยละ ได้เรื่องวะฮะ
อะหยังเนี่ย ข้าวแต๋น
ข้าวเกรียบ
ข้าวเกรียบถุงใหญ่
ถุงใหญ่
ข้าวโขบ
ข้าวแคบ ถ้าบ่มีข้าวโขบ เอาข้าวแคบ
ข้าวแคบ
เออ นะ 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 ถ้ามันมีตึงสองอย่างก็สองอย่างเด้อ จ๋ำได้ก่อนะ ไป จะไป
มันจ๋ำได้ แต่ว่า เออ ยังได้กำจังว่า เออ ลูก ไปกว่า ฝากคือกูซื้อ บึดถุงใหญ่ถุงน้อย บึดอันใหญ่อันน้อย ถึงว่าละ ว่าละ ล้านหนึ่งปอ ล้านสอง ล้านสาม ฝากซื้อก็ซื้อ ไปซื้อแง่ก็มันยังมีรถยนต์ มันยังมาซื้อคนเดียว รถนานปอลุเนี่ย หวยก็บ่ถูก เงินเดือนออกจะซื้อก็จ้างบ่ปอ โอ้ รำคาญ เบื่อหนึ่งตกหนึ่งนะ ฮะ ฮะ เนี่ยได้กำมันนะ ฮ้อนก็ฮ้อน รถถีบห่านี่ก็ ขอถูกหวยก่อน ขาน โอ้ ถุงดำ เอาอยากอะ มาถามละ โอ้ ขามาวางไว้นี่เนี่ย เอาอีบ่ะ เดี๋ยวก่อน เอาสูนกั๋นเนี่ย มันจึงเข้าปากเดียวกั๋นหมดอะ เดี๋ยว รำคาญ เอารวม เอาหนึ่งกั๋นนี่ แอบละบอก ตรงนี้ เดี๋ยวน้อยเดียวแล้วบอก สบาย จะเหลือโหหนานไปไหน อันนี้ก่อนนั่นก่อนเนาะ อันนี้หลุด รำคาญ มาเปาะมารวมกั๋นนี่ มาแล้ว มาแล้ว แม่เล้ง
มาแล้วฮะ มีไหนข้าวเกรียบ ข้าวแคบ ข้าวแต๋น ป้อหนาน
เนี่ยค่ะ
อ๋อ ใส่ถุง
มันนัก กะเดียวก่อนอันนั้นวะ กะเดียวก่อนอันนี้หลุด ไปร้านนึ่งปอ ไปร้านสอง หนานอีท อ๋อ หนานอีท
เออ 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 ขอบคุณนักๆ เดี๋ยวๆ นะ ขอบคุณ
ไปแล้วเนอะ
ข้าวอะหยังป้อหนาน ต๋ายห่าละ ข้าวเกรียบจะเอาไปตานขันข้าว อะหยังมันเหลวแฟ้นซะหมดนี้เนี่ย
ก็บอกแล้วรู้ว่ามันเอารวมกั๋นมา รวม รวม มันจะ
เอ้า ต๋ายละ
อู้หูเรื่องกะ
เนี่ย ซื้อมาเนี่ย เนี่ยได้มาเนี่ยป้อหนาน
ก็มันหยวะ มันตก
แล้วข้าวเกรียบ ก็เลยเก็บใส่นั่น เอา ต๋ายละ ข้าวเกรียบถุงใหญ่ก็แหลวหมด ป้อหนาน
เอาเอีย เอาเอีย
จะเอาไปตานขันข้าว
โอ้ ตุ๊เจ้าเปิ้นยังกิ๋นข้าวในบาตร เปิ้นเอาสูนกั๋นหมด อันนี้อันยังดีเนี่ย สูนกั๋น
ป้อหนานไปซื้อใหม่ปะ
โอ้ บ่ไป ไปหยัง โอ้ เสียเวลาเนี่ยก๋านลูก
เออ
ฝากไปซื้อ นี่มาขี่ไปซื้ออยู่ รำคาญ ไปดีกว่า
ถ้าอย่าได้ไปซื้อคนเดียวเนี่ย ป้อหนานนี่นะ อะหยังมันตึงบ่เป๋นลายสักอย่างพอเนี่ย
เนาะ เสียของหมด
โอ้ย